ชิคเชลลขอจุมือผเดเพระคุณทานไปหับส้มกา้นขี่รถจักรในเขตตัวเมืองมรนโรโลก,โลกภาพบรรยากาศนั้นจะเป็นแนวใดเห้เฮาไปหับส้มน้ำกันจัยการเดินทางท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศจัดทั่วรคาราวานทั่วส่วนตัวสามารถติดต่อไดที l ล n ์ไอดีล่าทัวเบอร์โทรศัพท์020 5 5 7 2เจ7 1บ่วนของเฮาแม่นเริ่มต้นจากถนนสีสว่างวงบ้านจูมคองขีมงนาขึ้นไปทางพละสวังและหอพระบากเต้นนี้ท่านจะเห็นถึงความงดงามของอาคารบ้านสองตึก ที่มีการสร้างเป็นระเบียบเพียร้อยกำกับโดยองค์กรยูเนสโกบอกว่าจะมางจะปุ๊กใหม่ก็ต้องผ่านการอนุมัติจากองค์กรที่เกี่ยวของและแล้วเขาก็มหอดหน้าพระสวังด้านขวามือก็จะเป็นท่าขึ้นพระถาจอมสีสายมือก็จะเป็นหอพระบากและพระสวัง มองนีย่ามกลางคืนพันจะมีการปิดถนนและว่างขายเครื่องของทิละลึกหรือบางคนเอ่ยว่าตลาดกลางคืนหลวงพระบางเป็นศูนย์รวมการขายเครื่องของทิละลึกและของฝากของผืนเมืองหลวงพระบางเอาขี่มาหอดหนาวัดไม่ไญรยามแถวนี้ลดค่อนข้างเออดัดเนื่องจากว่า เป็นหอมตลาดเา้าหลวงพระบางถนนเซนนีสร้างมีมนสเสนยเหตไทยผูมะเยือนอยากมาแล้วมาอีกและคิดทอดโอุยหาบรรยากาศเมืองเก่าหลวงพระบางจ่ายมือเป็นห้งแค้มอินดิโกเป็นตึกที่สูงที่สุดใจกลางเมืองสั้นสามเป็นหมองส้มวิว ย่ามขาคืนเอามุ่งหน้าไปที่ตลาดโพสีซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในหลวงพระบางเอาได้ขับรถยอนเข้าไปในเมืองอีกครัง้งและผ่านสามแยกปั๊มน้ำมันภูวววและสวนสาธารณะ เจ้าสุภานุวงศ์ใต้แดงแห่งหลวงพ่อบางก่อนที่พวกเขาจะเลี้ยวขวผ่านซีเงกของง้วมุ่งหน้าสู่ถนนแคมคานผ่านวัดวิสุนราชซึ่งเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่มีความเก่าแก่สร้างในสมัยพระเจ้าวิสุนราชปีคศ1513ในยุคที่พระองค์อัญเชิญพระบางจาก เมืองเวียงคำสู่นครหลวงเสียงดงเสียงทองก่อนที่พวกเขาจะผ่านวัดวิสุนราชพวกเขาก็จะเห็นกำแพงวัดอาหามซึ่งเป็นวัดที่ติดกับวัดวิสุนราชนั่นเองวัดอาหามก็มีความสำคัญทางด่านประวัติศาสตร์เนื่องจากว่าเป็นบอนเก็บเียนปุนปูเยอร์หย,ยาเยอะและขุนเจ้าสิงค์คำ เขาแรนขึ้นถนนเส้นวันเวท้ายมือก็จะเป็นแม่น้ำค้านซึ่งเป็นแม่น้ำซ้ายลักที่โอบเกี่ยวกอดลวงพระบางถ้าพวกเข้าขี่เครื่องบินมากพอเนมลงไปก็จะคลยๆว่าเห็นเมืองลวงพระบางอยู่กลางเกาะนนเซนนีจะมีมต์คลังหลายเนื่องจากว่ามีคว้าไม่พายที่เสื่อมจอดเมืองลวงพระบาง กับบ่านท่านหลวงที่ยุ่อีกฝากของแม่นม้ำคานนักท่องเที่ยวมักมาทายหูกและเช็คอินบวนของบุกเข้าในผ้าเรียบแคมคานหัวมือนั่นก็คือพามไส้จุดที่นางส้มเพื่อสวงในเทศกาลบุญเพื่อสวง เดือนเก่าของแขวงหลวงพะบางที่จัดขึ้นทุกๆปีถนนเซนนี่มีต้นพาวบ่งบอกถึงตะฟังและมีหารหลาบขวามือที่แสบซ้อยขื้นสื่อเรื่องการเฮ็ดลาบปลาสมปลาและขีป่ปลานั่นพวกเฮาได้ขี่มาหอดท่าเฮือวัดเสียงคองสายมือก็คือวัดเชียงทองส่วนขวามือก็คือท่าเฮือ และแล้วพัวเข้าก็ผ่านเซียงทองวิกตอเรียพาเลตซึ่งเคยเป็นวังเจ้าซีวิตที่อาศัยอยู่ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี1 9 7 5เซียงทองเองคือวัดดังเดิมเอิ่นตามซื้อเมืองเก่านั่นก็คือเมืองเซียงทองเจ้าซีวิตล่านสร้างทุกพระองค์ให้การอุปถัมร์คำสู้วัดจนหอด สัตร์องค์สุดท้ายในราชการของพระเจ้าสีสว่างวัฒนาจากรถตุกๆสีแดงขวามือก็จะเป็นหานอาหารขื่นซอของหลวงพระบางเรื่องลือเรื่องกา,การตำ้มสมเสีบโดยเฉพาะแม่นตำมหลวงพระบางขวามือบอลรถตู้จอดมองนี่โอบามากก็เคยมากินมะพามาร้าวมาแล้ว ในปี2 0 1พทีมาเยี่ยมยามหลวงพระบางเลวพวกเขาก็มาหอดทาเพื่อหลวงซึ่งอยู่หลังพระราชวังและเป็นทาที่เบอร์ส้นใส่ขามระหว่างเมืองจอมเพชรขามสู่หลวงพระบางโดยเพื่อบักทาจอมเพชรหลวงพ่อบางหรือเป็นทาให้ไหลหนึ่งที่ทานจะเห็นวิธีชีวิตของผู้คนสองฝากฟัง เมื่อแนมจากเมืองจอมเพชรก็จะเห็นจอมผู้สีและวิวทิวทัศน์เมืองหลวงพะบางเมื่องงแนมจากหลวงพอบางก็จะเห็นวิวผู้ถาวผู้นั่งและเห็นวัดจอมเพชรที่ต่างสง่าอยู่ทัง้งภูจอมเพชรบ่ได้มีเงินบาทนะบอเป็นยังเนาะมาขายยังแต่ละส่อนมาได้เมืองจอมเพชร มือนี้มาเห็ดต้นมาเห็ดดองครับโอ้มาเห็ดต้นบริชายังบริชายยังเนาะเศรษฐกิจดีอยู่บะมือนี่บ่คอยบัตรบ่คอยเพือว่าแขกมาลงเขาบางล่ายไรล่ายโอ้ล่ายคือสุดบกบ้าแต่ละปีมันมีโควิดเนี่มันโดนน้ำท่วมดีใจบ่ได้ดีใจเขาได้เงินเราเราไปไรเราไม่มีเนาะเอ้าจะมาค่ายพักใครมีก็ได้กันพวกของมองแงมเขาก็มาสื่อน้ำดีเนาะ โดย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 ความรู้สึกเป็นเจไดบ้างไอ้สุดยอดสุดยอดเลยเนาะสุดยอดแล้วป้าป้าเป็นเจไดป้านะชอบป้าง่ะป้าก็สุดยอดมากมักมักงเล่าวะป้ายิ่งกว่าสุดยอดโอ้โก็คือถึงจุดสุดยอดโอ้ของผู้สีของร่างกายเราใช้ขีดจำกัดของร่างกายใช่ไหมครับป้า สองคนตายายอาสองคนตายายหน่อยทำให้เหมือนรักหัวยตายเสร็จแม่งหิบลมนาำเลยลาจากกันเมื่อนี้โดยบรรยากาศหนาวๆจากเมืองลงพระบางหลักผู้นั่งนอนสีชนมโนรา จากล่ากันในมือนีแอดเอต้องขอประ่านโทษขออภัยที่โบมีโอกาสลงลิปให้เอฟซีผเดชประคุณทานได้หับส้มเนื่องจากว่าทิพรารกิจจากเนื้อหอดไตจากใต้หอดเนือและแอดเองในเก็บภาพบรรยากาศงามๆว่าผ่าเอซีทุกทุกทานและมีความคิดหอดคิดึงทุกเวลา ลับเมื่อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี